สวัสดีเพื่อนๆชาวแกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนสตรีมเกมด้วยแอปบนมือถือนะครับ แบบง่ายเลยนะ อย่างแรกเลยเพื่อนๆก็กดเข้ามาที่ Play Store นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วเพื่อนๆก็พิมพ์ไปเลยครับ ภาษาไทยง่ายๆเลยครับ Omlet ไม่เขียน Omlet ก็จะขึ้นแบบนี้เลย ทางล่างสีส้มเพื่อนๆก็กดเข้าไปเลย ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็อันแรกเลยครับ แอป Omlet ใครที่ยังไม่ติดตั้งก็กดติดตั้งก่อนเลยนะครับ แอปก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ส่วนของผมผมติดตั้งไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆ เราก็กดเปิดเข้าไปได้เลย ปึ๊บเข้ามาในแอปปุ๊บก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราสามารถกดข้ามไปเลยนะ ได้เลยนะ แต่ถ้ามุดกดข้ามไปเราจะสตรีมเกมไม่ได้ ใครมีรหัสแล้วก็ล็อกอินได้เลยสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับ ก็กดสร้างบัญชีไปก่อนละกัน เพราะว่าเราต้องมีบัญชีก่อนสำหรับผมผมมีแล้ว แต่เดี๋ยวผมจะสร้างให้ดูเพื่อนๆดูนะครับ เราก็กดเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็สามารถเลือกรูปอวตารได้เลย หรือใครจะเอารูปเราใส่ก็ได้นะเนี่ยเราก็กดนี้ปุ๊บ แล้วเราก็กดอนุญาตปุ๊บเลือกรูปเราได้เลย แต่ผมวันนี้สร้าง ผมจะสร้างเป็นตัวการ์ตูนอวตารให้ดู แล้วเราก็ตั้ง ไอ ดี ไอ ดี นี้เพื่อนๆต้องจำให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น ไอ ดี เลย เป็นชื่อเราด้วย เป็น ไอ ดี ด้วย ผมก็ตั้ง boy เอ็ม เจ็ดเก้า ถ้าขึ้นถูกปุ๊บ เราก็กดดำเนินการต่อ แล้วเราก็จะเข้ามาตัวแอปประมาณนี้นะครับ เขาจะให้เราเลือกเกมนะครับ ส่วนตัวผมจะเลือกเป็น Mobilelegends นะครับ เพื่อนๆชอบเกมไหนก็เลือกกันได้เลย ผมจะเลือกเป็น Mobilelegends ให้ดูนะครับ หนึ่งอย่างก็พอครับ เพื่อนๆ แล้วกดเข้าไปปุ๊บ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เรากดกากบาทออกไปเลย หรือใครจะกดเช็คอินก็ได้ แต่ผมกดกากบาทออกเลย กากบาทออก แล้วก็แอปก็จะเข้ามาเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ จะมีคนสตรีมอยู่เหมือนกัน เราสามารถเลื่อนดูได้เลย สำหรับคนที่สตรีมในแอปนี้เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้เลย นะครับก็เพื่อนๆเห็นรูปบวกข้างล่างไหม แล้วก็ถ้าเราจะสตรีมเราก็กดรูปบวกเข้าไปเลยครับ นี่ก็ตรงตัวเลย เห็นไหม มีคำว่าสตรีม เราก็กดเข้าเลยสตรีม แล้วก็อนุญาต ก็จะขึ้นมานี้ดำเนินการต่อ ก็เลือกเกม จะเลือกเป็น Mobilelegends นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้ามา ปึ๊บ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย ปึ๊บ อ่า แล้วก็เลื่อนดูได้ว่านี่ มีสตรีมเข้านี่ Facebook YouTube แล้วก็นี่ แต่หรือจะสตรีมในแอปนี้ก็ได้นะครับ มันจะกดเปิดไว้ให้แล้ว แล้วก็กดถัดไปได้เลย อันนี้ผมจะสตรีมในแอปนี้ให้ดูนะ กดถัดไป หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลย เราก็มาตั้งชื่อการสตรีมก่อนนี่นะ ผมก็จะตั้งว่าสตรีมเกม แค่นี้แล้วเพื่อนๆอยากตั้งอะไรก็ตั้งกันได้เลยนะ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่าง แล้วก็กดเข้าไปการตั้งค่าการสตรีมนะ ก็จะขึ้นมาหน้าประมาณนี้ แล้วก็กดไปที่มาของเสียงนะ เอาตั้งอันนี้ก่อนเลยปุ๊บ ก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็เปิดไมโครโฟน เสียงภายในเกม เพื่อนอยากจะให้ดังหรือเบาก็ปรับได้เลย ผมก็จะปรับไว้ประมาณนี้นะ ส่วนเพื่อนๆอยากให้ดังก็เลื่อนมาให้สุดเลย หรือเบาก็เบาสุดเลย ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็กดออกมาปุ๊บ อันต่อไปก็จะเป็นคุณภาพการสตรีมนะครับ แล้วก็กดเข้าไปปุ๊บ ก็กดตรวจสอบความเร็วได้เลย กดไปปุ๊บก็จะขึ้นแบบนี้ เลื่อนลงมาดูปุ๊บมันก็จะมีนี่ปุ่มเขียว คือถ้าเน็ตเราแรงปุ๊บเราเลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ได้เลย แต่ถ้าเน็ตเพื่อนๆไม่แรงผมก็สัก สองร้อยสี่สิบ สามร้อยหกสิบ เพื่อแบบจะได้ไม่กระตุกหรือหลุดนะ แต่ของผมเน็ตแรงมันก็จะ เจ็ดร้อยยี่สิบ เลย เพราะผมใช้ Wi-Fi แล้วก็อันต่อไปการแจ้งเตือนสตรีมเท่านั้นเราก็กดเปิดไว้นะ ต่อไปก็เป็นโหมดห้ามรบกวน แล้วก็ต้องเปิดนะโหมดเนี้ยผมว่าแนะนำ เพราะว่าการสตรีมปุ๊บเราทุกอย่างมันจะเด้งขึ้นหน้าจอ คนอื่นจะเห็นหมด เราก็กดเปิดเพื่อลบกันการรบกวนของแอปอื่นๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็เด้งเข้าไป แล้วก็กดติ๊ก อนุญาต มันก็ขึ้นแบบนี้ แล้วกดกลับ แล้วก็จะขึ้นแบบนี้ เราก็รอแป๊บหนึ่งให้เขาโหลดก่อน แล้วมันก็จะมีแอปขึ้นมาอย่างนี้ คือเนี่ยที่เราเปิดคือเนี่ยทุกแอปจะไม่เด้งขึ้นมาเพราะว่าเราปิดการรบกวนไปแล้ว แล้วก็เลื่อนดูได้ แล้วพอเลื่อนดูเสร็จนะ เราก็กดบันทึกข้างบน เราก็กลับมาหน้านี้ อันต่อไปก็บันทึกไปยังแกลเลอรี่ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ จะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้ แต่ถ้าเปิดมันจะบันทึกไปยังคลังรูปของเรา แต่ผมปิดไว้ แล้วกดกลับ แล้วก็อันต่อไปก็การตั้งค่าขั้นสูง แล้วก็กดเข้าไปเลย ก็จะขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็อย่างแรกก็นี่ บล็อกลิงก์แชท อันนี้แนะนำให้บล็อกนะ เพราะว่าบางทีเราสตรีมอยู่มีคนอื่นเอาลิงก์แชทเอาอะไรมาเม้นใต้ของเรา ถ้าเราบล็อกไว้ปุ๊บมันจะไม่ขึ้น แล้วก็กดเปิดไว้ อันล่างนี้ก็ไม่มีอะไรก็เราก็กดกลับเลย นะแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเป็น หน่วงเวลาสตรีม อันนี้มันขึ้นว่าไม่มีนะ แล้วก็กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะมี สามสิบ วิ หนึ่งนาที สองนาที ห้านาที สำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าเน็ตแรงก็ไม่มีก็ได้ แต่ถ้าเน็ตไม่แรงผมแนะนำให้ สามสิบ วิ เพื่อกันการกระตุกแล้วก็การเด้งหลุด ไม่งั้นเพื่อนๆจะเด้งหลุดบ่อยมากถ้าเน็ตไม่ดีนะ ต่อไปก็มาดูฝั่งขวากัน นี่มันจะเขียนว่าภาพซ้อนเพื่อนกดเข้าไปเลย เปิด มันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เราก็ถ้าเราเราก็เลือกดูได้ว่าเราจะเอาแบบไหน มันจะเป็นกรอบตอนเราสตรีมนะ นี่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย แล้วข้างในก็จะเป็นเวลาเราสตรีม อันนี้ก็ต้องฟรีแต่ต้องดูวิดีโอเขาถึงจะได้ถึงจะได้ ผมก็จะเลือกอันที่เขามีมาให้ก่อนอยู่แล้ว นี่คือกดเสร็จสิ้นปุ๊บกดออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่เห็นไหม จะมีกรอบเพิ่มขึ้นมา อันนี้ก็ไม่ต้องอะไรเลย ไม่ไม่จำเป็น แค่นี้ เราก็กดเริ่มสตรีมได้เลยว่าเราทำเสร็จหมดแล้ว กดทราบแล้วก็จะเป็นหน้าตานี้เลย สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ มันจะมีนี่ตัวสตรีมขึ้นมาปุ๊บเริ่มเลย เท่านี้ก็เริ่มสตรีมแล้ว แล้วข้างบนที่ขึ้นมานั่นที่มีคำว่าไลฟ์แล้วก็เป็นกลมๆนั่นก็คือว่าแสดงว่าเราสตรีมอยู่นะครับ มีรูปเปลวไฟทั้งล่างหกร้อยกว่า ผมก็จะมีข้อควรระวังของเพื่อนๆนิดนึงนะ เพราะว่าเนี่ยตอนเราสตรีมเนี่ย ถ้ามุดมีแชทเด้งมารหัสข้อความอะไรเด้งมาทุกอย่างเด้งมาคนในสตรีมสามารถเห็นได้หมดเลย เพราะตรงนี้เราต้องระวังนิดนึง เพราะว่าไม่งั้นอาจจะโดนมิจฉาชีพ แฮ็กหรือ อะไรของเราได้ ถ้าเขารู้ข้อมูลหรือรหัสเนี่ย เราต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าเขาคนสตรีมจะเห็นของเราทุกอย่าง อันนี้เราก็เล่นได้เลยสตรีมมา แล้วถ้าเกิดเราอยาก จะหยุดสตรีมอย่างนี้ก็ เราก็กดไปที่กลมๆข้างบนเลยที่มันขึ้นว่าไลฟ์อยู่ พอเรากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้น หน้าตาแบบนี้เลย มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็นี่เราสามารถกด ข้างบนมุมซ้ายมือได้เลยนะ เนี่ยเราก็กดเข้าไปปุ๊บ แล้วมันจะขึ้นมา คุณต้องการหยุดสตรีมหรือไม่ เราก็กดคำว่า หยุด การสตรีม แล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ แสดงว่าคือเราหยุดสตรีมเรียบร้อยแล้วนะ เราก็กดกากบาทออกได้เลย คือหยุดแล้ว แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากให้ทำคลิปสตรีมอันไหนแอปไหนลองคอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีของอีกแอปหนึ่งที่เป็นของแอปไลท์นะ เป็นอีกแอปหนึ่งแบบผมจะทำให้ดูคลิปต่อไป ก็ฝากติดตามกันด้วยนะเพื่อนๆทุกคนขอบคุณครับ